บรรยากาศนี่ยสวยๆเน,น่ะพี่น้องนะนะโก,โกร็ราบทักทบบายสวัสดีพ่อแม่พี่นอ้องเบิร์ตสุกุจโกนเนาะยดีตอนท้ำพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ส่งสมสายสเสน่ห์เก่าๆเด้อผู้ใดที่เข้ามาใหม่มาเก่าก็อย่าลืมกดติดตามกดุศบสก,รรก,ก,กัดกุรายกดแชร์เนาะมื้อนี้น้ำท่านผู้ชมทุกท่านมาที่สวนมั่นของกุมภารเองเนาะสวนมั่นหน้านะพี่น้องเนาะหรือว่ามั่นบ่แม่นมั่นปลูกในให้หน้าเนดะ้อมั่นสวนมั่นอยู่แคมหน้านะพี่น้องนี่ เบิ้งวิธีการเฮ็ดเขาห่าววะจานงามมีวิธีเฮ็ดในใดใ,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 ในี่ก็จะจะใส่กระสอบในนี้นะพี่น้องเวลาไปปันไไ่นยังง่ายไเลยแต่จะได้กระสอบกันงามซ้อมงอให้ดูนี่เด้ออย่ามันแหนมงอจะหนี่แหละอย่ามันข่าไป แลเมข่าวซวนลงมู่กูนี่ใช่นี่กูกระจุนีะด้งบุงมีสี่การข่าวกระสอบจิบปริญญากิบมเก็บกิบก็บมันเออระมันเนาะบเมนเฮ้า่เออบไปก็บมาจิบมากระมันเลยเด็กสอบเลยนี่ สองสี่หกแปดสิบอ้ร่เตอนี่มันดดจำ่ต้องลุเมึงจูนอะอย่านี่เนาะเก็บใส่กระสอบเลยกะเมื่อปั่นเนาะใช้รถเมื่อปันเอาน้าแล้วว่านี่แต่ว่าบริ่ายให้พมอแมนพี่น้องเบิ้งงเาะเอามาท่ายตอนเก็บ ได้บ่าลายหนึ่งสามตันงามามันดิบเด้มันดิบนี่ไลายหนไ่ลาหนึ่งครับตันบ่หอด <c oughs> บิดบิดบ,บิดหาพวกลายจะที่ไหนซอกตันเลยบ <c oughs> โ่โอ้ยเนาะสวนนี้ก็เบิดไปแล้วประมาณสามลาพี่น้องยกลคนไปนี่เนาะ ประมาณเบิดไปละสาสวนมันต้นไม้ยังไม่ได้ต้นไม้เอาต้นมุ่นเดี๋ยวข้ามาเบิงมามันก่อนนะคือว่าเด่นสุดใหญ่สุดในสวนลเนาะงามนี่เนาะอืเด่นแหละมบ่กัน ก็นี่แขนกับพ่อปนั่นแล้วังเวยมันดินมันบาอย่โอเคไปได้นาะถ้าดินมันอกมันง้ามก็จะค่ายยื่นมันก็ซ้ำนี่แหละตุนมันก็ได้ตุนมันก็เป็นัาธุ์คนตางอนเด้แม่นบอกอาม มันลายจะเป็นตารงอนหลุดหลุดฟอดกิจ้ากำลังจะไปทำงานเนะาะทางเพื่อจะไปเฮ็ดเวียกจิกจกาเลยทางนั้นกิจการขาพูดไนยแนวดูดแนวแน,ว,นวพันต์ไทยใ้่ไอือเพือจะดูดเอาองของเขา เนี่ยมันคือบอมาน้ามันหนักปะนะหไหนวะเวลามันแรงมันต่อได้มันดังเค,งค,งคงร่งเคร่งบดด่ะทางมันบด,ดีเนาะกระทางมันดียังวะใครเดี่เพรามันจะแตกขยันอ,อีกอยู่หยาลายไปลองเอาหยาไปได้สวนอยู่หน้า โอ้ oh, oh. งามดีบ่หัวมันฮะมือเฮ็ดเนี่ยได้เอานี่อประมาณหาโลสามโลสี่โลหาโลไหนยังด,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 ดอกฮะโอ้ดึงง่ายไปนั่นบ่พันมันมนปเดีย๋ยวอีเหลือโอ้อมผมเหี้ยอีกขนตางอน ลมดีก็ธรรมดาสามัญเนาะสมกับดินเฮานี่แหละสมกับดินเฮาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะว่ามาบ่สมมันขออนาตไัใส่อีกลอนไปเก็บมันพ่นเ้หลังจากที่เฮาเอา เอามาน้างมีนวมาหาใส่สอดใส่รูปอะไก็เตรียมปั่นนะบ้านนี่นี่เป็นตัวจะเจะเจอนี่บักนี่คุณรากแจกสันเดนในหน่อยหางรองเด็กเอาไรอยางเงี้ยเอามาต่างเพราะว่าแถวนี้มันบ่สอาจะบริสุทธิ์มันดิบอาจจะเสียมันมันแห้งเขาก็เลยจำเป็นต้องได้เอามาปั่นนี่แหละใส่เห็ดที่ใส่กระสอบก็เพราะว่ามันสี ง่ายต่อการหัาโจมมาในเอเทใส่ครงปั่นเลเนาะเทียใส่กระสอบชัวรายก็จะมีแบบว่ากเจะทีมทีมขึ้นนรวๆหัวเทียลง่งยาใน,นน,น้นหนาจะมาเก็บีกนี่มาโจมมาสอบเลน่นบัน่ชีวิตของเขาไปไเรื่อเลยนะ